ขอแนะนำสิ่งที่เรียกว่าสายรัดพลังงาน Warrenslove Quantum Entanglement ครับนี่ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพธรรมดาแต่มันใช้เทคโนโลยี Quantum Entanglement ซึ่งเป็นนวัตกรรมล้ำหน้าไปไกลกว่าคู่แข่งในตลาดมากถึง ห้าถึงสิบ ปีเคล็ดลับของมันอยู่ที่ชิป สอง ตัวที่ฝังอยู่ในสายรัดนี้ ชิปตัวใหญ่เรียกว่าคลื่นเทสลาเป็นพลังงานชนิดพิเศษที่เรียกว่าคลื่นสกล่าวแนวตั้ง ชิปตัวเล็กเป็นตัวปล่อยคลื่นความถี่พลังงานไปกระตุ้นเส้นลมปราณ สิบสอง เส้น กระตุ้นจุดฝังเข็มตามศาสตร์แพทย์แผนจีน สามร้อยหกสิบ จุดและเคลื่อนผล พลังงานของสมุนไพรจีนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดพอใส่สัมผัสกับร่างกายคลื่นเทสลาจะปล่อยความถี่สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งต่อวินาที ทำให้เซลล์ในร่างกายตื่นตัวทันทีเติมพลังให้ร่างกายเหมือนชาร์จแบตเลยครับ และยังเปลี่ยนน้ำที่เราดื่มเข้าไปในร่างกายให้กลายเป็นน้ำโมเลกุลขนาดเล็ก ซึ่งจะทำให้การดูดซึมง่ายกว่าช่วยลำเลียงน้ำและสารอาหารไปยังอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นมาก อีกอย่างคือถ้าใส่เป็นประจำร่างกายจะอุ่นขึ้นประมาณ หนึ่ง องศาจะทำให้ภูมิคุ้มกันจะสูงขึ้น ภูมิต้านทานจะดีขึ้น ห้าถึงสิบ เท่า ซึ่งเซลล์มะเร็งจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ครับ นี่คือหลักการทำงานพื้นฐานของสายรัดพลังงาน Warrenslove นี้ครับ สายรัดนี้ช่วยสี่เรื่องหลักๆ คือ หนึ่ง กระตุ้นเซลล์ให้ตื่นตัวช่วยฟื้นฟู และกระตุ้นการทำงานของเซลล์ในร่างกายบางคนบอกว่าเหมือนได้ทำเซลล์บำบัดปีละสามครั้งเลยนะ ใครอยากดูอ่อนวัยมีพลังงานสดชื่น ต้องลองเลยครับ พูดตรงๆ ตอนนี้ใครๆ ก็อยากดูดีอยากสุขภาพดีอยากรวยใช่ไหม สอง ช่วยการไหลเวียนโลหิตและปรับสมดุลความดันไขมันน้ำตาลสายรัดนี้จะช่วยให้เลือดใสขึ้นสุขภาพหัวใจดีขึ้นเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นเบาหวานความดัน หรือมีไขมันในเลือดคุณชอบช่วยคนไหม หรือชอบสร้างรายได้ จะดีกว่าไหม ถ้าเราทำได้ทั้งสองอย่าง สาม เปิดเส้นลมปราณทั้งร่างกายใครที่ปวดเมื่อยชาตึงบวม เป็นตะคริวอาการเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเส้นพลังงานในร่างกายทั้งหมด เลยเมื่อสวมสายรัดนี้ทำให้เหมือนมีหมอเปิดเส้นอยู่กับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องการเพราะแค่กินแคลเซียมอย่างเดียว ร่างกายก็อาจดูดซึมได้น้อย แต่สายรัดนี้มีคลื่นพลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยดูดซึมแคลเซียมเหมือนเรากำลังอาบแดดอยู่ตลอดเวลาสี่ช่วยเรื่องระบบประสาทและการนอนหลับปัจจุบันคนจำนวนมากมีปัญหาเครียดวิตกกังวลซึมเศร้านอนไม่หลับสายรัดข้อมือนี้ โดยเฉพาะสีม่วงช่วยปรับ ระบบประสาทลดความกังวลหลับลึกขึ้น และรู้สึกสดชื่นขึ้น คุณคิดว่าตลาดของคนนอนไม่หลับใหญ่ไหม ใหญ่มากครับสายรัดพลังงานนี้เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุคนที่มีโรคเรื้อรังคนที่นอนไม่หลับหรือเหนื่อยล้าสะสม ในอนาคตคนทั่วโลกต้องมีสายรัดพลังงานแบบนี้ติดตัวคนละชิ้นแน่นอน